ใครมีแบงค์20ของรัชกาลที่9แบบนี้ ผมรับซื้อหลักพันนะครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ ที่บ้านใครมีแบงค์20ของรัชกาลที่9แบบนี้บ้างครับ ที่ด้านหลังเป็นรูปของรัชกาลที่8แบบนี้ แบงค์รุ่นนี้ถ้าเป็นตัวเลขปกติหรือไม่มีอะไรพิเศษจะยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นหมวดตัวเลขสวยที่เลขเหมือนกันทั้งแถว หรือตัวเลขเรียงกันแบบนี้ สภาพใหม่ๆผมรับซื้อราคาสูงถึงหลักพันนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ